ไป
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่จังหวัดราชบุรีใช่ไหมครับ
อืม อำเภอปากท่อ
อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสวนแตงนะครับ ซึ่ง เกษตรกรได้ใช้ PR Nano ตัวนี้นะครับ ฉีดพ่นแตงกวานะครับท่านผู้ชมตามผมมาดูครับว่าแตงกวาเป็นยังไงนี่คือประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ
กว่าเท่าไหร่
เนี่ย นี่คือระยะที่เกษตรกรได้ใช้ไปนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็เป็นปลูกถั่วด้วยของเดิมนะฮะ แล้วก็จะมาปลูกแตงปลาแซมนะครับ ทีนี้เราจะมาดูแตงที่ปลูกแล้วนะครับ แล้วเก็บไปแล้วนะครับ ดูที่ว่าผลงานเป็นยังไงครับท่านผู้ชมตามมาเลยครับ วันนี้ก็มาพบกับเจ้าตัวเจ้าของกันเลยครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้คือพี่อะไรฮะ
น้ำฝน
ชื่อพี่น้ำฝนนะครับ เราจะมาดูผลงานPR Nano ว่าเป็นอย่างไรครับ เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ผมก็เพิ่งเจอนะครับว่าผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นฟักทองนะครับ อันนี้คือแตงกวา ท่านผู้ชมครับดูใบลักษณะเขาจะแบคลี่เลยครับเนี่ย มาดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับเดินมาดูใกล้ๆนะฮะเนี่ย
นี่เด็ดใบทิ้งไปเยอะมากเลยนะ
โอ้ครับพี่น้ำฝนครับเชิญทางนี้นะฮะ
อ๋อต้องเด็ดทั้งเยอะเลย
เนี่ยฮะ
ค่ะ ที่แรกใบมันใหญ่มาก
นี่ครับมาดูครับ อันนี้เป็นใบแตงกวาหรือใบฟักทองฮะ อันนี้แตงกวาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แตงกวาแน่นอนนะท่านผู้ชมครับดูฮะทุกช่อทุกเม็ดทุกกิ่งนะฮะมันจะขึ้นดอกออกดอกออกลูกนะฮะดูฮะเนี่ย ทุกเม็ดเลยฮะเนี่ยนะดูครับ ตั้งแต่ยอดเลยฮะ1 2 3 4 5 6 7นะฮะมีหมดเลยครับเดี๋ยวใบใหญ่มากท่านผู้ชมครับ ใบแรงนี้พี่น้ำฝนครับ ได้ใช้ เคมีไหมครับผมถามหน่อย
อันนี้ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้เคมีครับท่านผู้ชมครับแปลงนี้ไม่ได้ใช้เคมีเลยฮะใช้ PR Nano PPL เลยนะครับ อันนี้ฉีดไปกี่เที่ยวแล้วฮะ
สาม
ฉีดไป3เที่ยว แล้วเก็บไปกี่ครั้งแล้วฮะ
เพิ่งเริ่มเก็บได้2 ครั้ง
ได้2ครั้งประมาณกี่ตันฮะ
เพิ่งได้ไป ครั้งที่แล้วได้200 โล
200 โล
แล้วเพิ่งจะเก็บ
เนี่ยจะเก็บนะครับ
ไปเมื่อเช้า
โอ้มีลูกใหญ่ไหมพี่มีลูกๆพอจะเก็บโอ้นี้ได้ไหมฮะท่านผู้ชมครับดูครับเนี่ย นี่ฮะขออนุญาตได้ไหมฮะ
นั่นขายข้างใน
นี่ฮะอันนี้อนุญาตเก็บได้ไหมฮะ
กับพรุ่งนี้เช้า
พวกนี้ฮะแต่ก็ผมจะขอเก็บกินอันนี้นะ
ได้
ครับท่านผู้ชมครับ เพื่อความมั่นใจว่าแตงนะครับแปลงนี้ปลอดสารจริงครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับ นะครับนี่ฮะ คือผมก็ขออนุญาตเช็ดอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเช็ด กรอบอร่อยจริงครับท่านผู้ชมครับปลอดสารจริงครับ ไม่มีเคมีเลยครับ ไม่มียาเลยครับ
หวาน
ตามมาครับท่านผู้ชมตามมาครับ
ไป
เข้ามาไม่มีกลิ่นยาเลยนะพี่นะ แล้วสภาพแปลงเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย โอ้โห ยังไงพี่ขอถามนิดนึงพี่ ประทับใจไหมครับกับผลิตภัณฑ์พีอาร์นาโนตัวนี้ฮะ
ค่ะใช้แล้วยอดมันพุ่ง
ยอดพุ่ง
ลูกเราไม่ค่อยร่วง
ลูกไม่ร่วง ดอกก็ไม่ร่วงเนาะ ประทับใจมากไหมครับ
ปกติก็ ถ้าใช้ตัวอื่นที่เขาให้มาทดลองก็จะใช้สารเคมีร่วม
ครับ อ๋อครับ
นะคะ
จะใช้เคมีร่วมแต่ตัวนี้ไม่ต้องใช้เลย
ตัวนี้ไม่ได้ใช้เลย
รู้สึกว่ามั่นใจเลยใช่ไหมครับ แมลงไม่มีกินนะ
ค่ะไม่มี
แปลกมากปกติแตงเนี่ยพวกนี้พวกแมลงต่างๆพวกแมลงวันทองจะกินจะตอมนะ แต่ถ้าผู้ชมดูครับเนี่ยไม่มีเลยนะ
ธรรมดาจะมีแมลงหวีขาวอะไร
แมลงหวี่ขาวธรรมดา
แมลงหวี่ขาวมีหนอนใช้ตัวนี้ไม่มีเลย
แต่ใช้ตัวนี้โอ้ ปกติแล้วจะ ปัญหาของโรคแมลงก็คือแมลงหวี่ขาว
ค่ะ
แล้วอะไรอีกฮะ
แมลงหวี่ขาวมีหนอนมีเพลี้ยจักจั่นอะไรพวกนี้ค่ะ
มีหนอน มีเพลี้ย จักจั่น
แต่ใช้ตัวนี้ไม่มี
แต่พอใช้พีอาร์แล้วไม่มีเลย มั่นใจไหมฮะ
ก็ที่ใช้มาก็มั่นใจอะค่ะ
ไม่เคยเจอเลยใช่ไหมฮะที่ผ่านมาอาถามว่าใช้มากี่ชนิดทีแล้วไม่ต้องบอกยี่ห้อก็ได้ใช้มาเยอะเลยใช่ไหมฮะ
เยอะเป็น20-30 ชนิดไม่รู้ <laughs> แล้วที่มาให้ทดลองในแปลงก็มี
โอ้โหแปลว่า มีด้วยนะฮะ
ค่ะแล้วเขามาฉีดพ่นให้เลยก็
ครับ
สภาพก็ไม่ก็ปกติเหมือนใช้สารเคมี
มันใช้ทั่วไปมันใช้เคมีทั่วไปแต่พอได้ใช้พีอาร์นาโนแล้วรู้สึก
ดีค่ะ <laughs>
ดีแน่นอน ประทับใจไหมฮะ
เข้าใจค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าใช้ดีอย่างเงี้ยอยากจะบอกต่อไหม
ตอนนี้ก็บอกต่อนะคะ
ครับ
ขนาดว่าใช้ซื้อมาอย่างนี้ก็แบ่งให้เพื่อนบ้านใช้
แบ่งเพื่อนบ้านใช้ดูลองดูเนาะครับ
ลองดูว่าจะดี เหมือนที่เราใช้
ก็เป็นที่น่าดีใจครับท่านผู้ชมครับที่เกษตรกรได้ลดต้นทุนนะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตแล้วก็เพิ่มรายได้ด้วยนะเพราะว่า เราเก็บผลผลิตมาเนี่ยทุกเม็ดทุกลูกมาเนี่ยถือว่าเป็นเม็ดเงินเรานะฮะแล้วใช้ประหยัดใช้กี่ซีซีครับต่อน้ำยี่ ลองเล่าให้ฟังครับว่าใช้เท่าไหร่ฮะ
เริ่มแรกที่ ลินบอกให้ใช้ 7 ซีซีต่อ200 ลิตร
7 ซีซีต่อ200 ลิตรนะฮะ
200 ลิตร
ครับ
คือถัง200 ลิตร
ถัง200 ลิตรนะครับผสม7 ซีซี
ค่ะแล้วมาครั้งที่สองก็ใช้ 5 ซีซีต่อ200
ครั้งที่2ใช้เท่าไหร่ฮะ
ลิตร
ใช้5 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรครับท่านผู้ชมครับ ประหยัดสุดๆเลยครับถามว่ามีที่ไหนมั่งที่กล้า สามารถใช้อย่างนี้แล้วแมลงไม่รบกวนเลยฮะนี่กี่วันฉีดครับ
7 วันนะ5 วัน
5 ถึง 7 วันฉีดครั้งหนึ่งครับ ถือว่า7 วัน 5 วันฉีดเนี่ยแมลงไม่รบกวนจริงนะ
ใช่
ครับ สุดยอดมากนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือผลงานครับดูนะครับแตงเนี่ยฮะ คือเก็บจากสวนนะครับไม่ได้ล้างนะครับผมเช็ดๆแล้วกินเลยฮะ มันกรอบจริงครับ ถามว่าท่านผู้ชมคิดว่าวันนี้ปัญหาเรื่องปุ๋ยยาเคมีแรงๆเนี่ย เก็บจากสวนแล้วกินได้เลยอย่างเงี้ย ไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ บริษัทเทอร์มินอลโกรเทคนะครับ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ PR Nano นะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ ก็ อยากจะบอกท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับว่า วันนี้นะครับเป็นPR Nano เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ที่เกษตรกรต้องใช้กันแล้วครับ ก็ขอฝากPR Nano ของบริษัทเทอร์มินอลโกรเทคด้วยนะครับ ครับวันนี้ต้องก็ขอบคุณพี่น้ำฝนมากๆนะครับขอบคุณมากพี่สวัสดีครับ
ค่ะ
ไม่พูดก็กินได้
<laughs> ได้ค่ะ
ได้แล้ว
กินลูกละ ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ยพี่ฝนไม่ใส่จริงหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> จริง
ได้เราบอกแล้ว
พอแล้วหัวหน้าพอแล้ว
ไม่เชื่อใจเลยนะเนี่ย
ใช่